สวัสดีค่ะ พบกับ Magic Tailor นะคะ วันนี้จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำคลิปด้วยค่ะ แต่ว่า คือ รู้สึก อยากหยิบไพ่สำรับนี้มานะคะ แล้วก็เปิด เหมือนกับ ก็อธิษฐานว่าเช็คพลังงานโดยรวมของ ทุกๆคนวันนี้ พลังงานโดยรวม ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไง <coughs> เสร็จแล้วก็หยิบไพ่ คือไม่ได้ตั้งใจทำคลิป ออกมา <laughs> เพราะว่า ก็เพิ่งจะทำธุระอะไรช่วงเช้าเสร็จ ทีนี้ปรากฏว่า ก็หยิบไพ่มา10ใบ เอ้ย8ใบ ปรากฏว่าไพ่ใบแรกคือขึ้น The Sun เลย คือแบบพลังงานดีมาก เป็นอะไรที่ แบบความสว่าง การตื่นรู้ ความสำเร็จ คือเป็นไพ่ที่แบบว่าทุกอย่างมาเลย ใบแรก คือหยิบขึ้นมาแบบเป๊ะ อุ๊ย The Sun เนี่ยค่ะ ใบแรกเลย จะเห็นว่าไพ่สำรับนี้คือ สวยมากอ่ะ คือเป็นไพ่จากนอกอะนะคะ ก็คือแบบ เหมือนกับงานเขาประณีตมากอะ เสร็จแล้ว ก็เลย เหมือนพอเปิดไพ่หมดเนี่ย พลังงานดีหมดเลย ทั้งหมด8ใบ ก็เลยอยากจะมาส่งพลังงานเนี้ยให้ กับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะคะ แบบอยากส่งให้อ่ะ <laughs> คือดีมากอ่ะวันนี้นะคะ คือใบแรกอ่ะ คือ ไม่มันไม่ได้อธิษฐาน ให้ตัวเองด้วยแบบ คือเหมือนอธิษฐานรวมอ่ะ ว่าแบบขอเปิดดูหน่อยว่าพลังงานในวันเนี้ย วันเนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง โดยรวม ก็ขึ้น The Sun เลย ใบแรก เสร็จแล้ว The Sun แล้วก็ตามด้วย Wheel of Fortune คือโชคดีอีก ดีเบิ้ลเบิ้ลไปอีก เนี่ย สวยมากอะไพ่ คือไพ่สวยอยู่แล้วด้วย แล้วพลังงานสวยด้วย ก็เลยอยากมา ส่งให้ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะคะ คือใบแรกขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเป็น พลังงานที่เข้ามาวันนี้ ดีมากอะ เป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว คือหมายความว่า คือคุณอาจจะต้องผ่านอะไรที่ ก่อนหน้านี้ คือก่อนที่คนเราจะมีความตระหนักรู้หรือตื่นรู้อ่ะ ก็ต้องผ่าน อุปสรรคผ่าน เรื่องราวที่มัน ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นบททดสอบแย่ๆอ่ะแต่ว่าคุณผ่านมาหมดแล้วดูมุมนี้ดิ มุมนี้คือแบบพระอาทิตย์คือสวยมากอ่ะ The Sun สวยมาก แล้วตอนนี้พลังงานของคุณน่ะ เดินมาถึงจุดที่ คือเป็นความสว่างในตัวแล้วอ่ะคือแบบว่า สามารถที่จะหลุดพ้นจากอุปสรรค ใดๆมา เดี๋ยวจะอ่านทั้งหมด8ใบก่อนนะคะคืออยากส่ง แบบผู้อ่านมีความอยากส่งพลังงานนี้ให้มากเลยไม่ทราบของท่านใดด้วยของท่านใดรับเลยนะคะ คือถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะแบบว่ายังไม่ชัดเจนก็ขอให้รับในพลังงาน บวกนี้ด้วยนะคะ The Sun เนี่ยคือทุกอย่างแล้วเป็นไพ่ที่แบบที่สุดของสำรับในไพ่ทาโร่ไรเดอร์เวทคือทุกอย่าง ถ้าคุณมีอุปสรรคอะไรตอนนี้ คือให้รู้ไว้เลยว่า พลังงานเนี้ย สามารถขจัดอุปสรรคนั้นได้สิ่งที่มืดมนนะคะพลังงานของดวงอาทิตย์ เป็นความสว่างสดใส เป็น โทษนะคะ เป็นอะไรที่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของคุณหรือแม้กระทั่งสติปัญญาความสามารถของคุณเนี่ย ถูก เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ เดินไปในเส้นทางที่สว่างได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็น ความมืดมัวความสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งหมดนะคะ Wheel of Fortune เนี่ย เป็นไพ่ที่บอกว่า มันถึงเวลาแล้วคือเหมือนกับว่าเป็นโชคชะตา ฟ้าเปิด คือถ้าสองใบนี้ประกบกันน่ะ มันบอกเลยอย่างนี้เลย คือมันถึงเวลาแล้วในเวลาที่ เวียนมาบรรจบมาครบเหมือนคนเราก็จะมีวงจร ชีวิตที่ มีโชคชะตาเป็นเหมือนกงล้อ ไพ่ใบนี้ อีกความหมายคือความหมายของเขาแหละก็คือเป็น กงล้อแห่งโชคชะตา ซึ่งนำพา จากสิ่งที่คุณเผชิญในสิ่งที่มันไม่ดีมันไม่โอเคสำหรับชีวิตคุณเนี่ย มันกำลังจะจบหมด วาระนั้นแล้วแล้วก็เป็นกงล้อแห่งสมบัติก็ได้อย่างในบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะมีการได้รับ โชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สิน มรดกได้อสังหาริมทรัพย์คืออันนี้แล้วแต่พลังงาน โชคชะตาของแต่ละท่านนะคะ แต่ว่าในความหมายเนี่ยก็คือดีเลยเหมือนถึงวาระแล้วที่เป็นฟ้าเปิดสำหรับคุณนะคะ แล้วไพ่ใบถัดไปคือ6ไม้เท้า ไพ่ Victory Card Six of Wands นี้นะคะ เนี่ยคือเป็นไพ่แห่งชัยชนะ มุมนี้สวยมากเลยอะ คือเป็นดวงอาทิตย์ส่องมาแสงสว่างส่องมา6ไม้เท้าเนี่ยคือชัยชนะทุกรูปแบบ นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องงานอย่างเดียวคือเหมือนกับคุณมีอุปสรรคอะไรในชีวิตเนี่ย คุณสามารถฟันฝ่าแล้วก็สามารถจะผ่านพ้นได้ คือผู้หญิงคนนี้ อยู่บนหลังม้าก็เปรียบเสมือนกับอัศวินบนหลังม้า คือผ่านการ ฝ่าฟันอุปสรรคมาแล้วได้รับชัยชนะ แล้วก็ถือพวงมาลัยช่อมะกอกก็คือสัญลักษณ์ของชัยชนะ นะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่าเป็นพลังงานที่คุณจะได้รับชัยชนะกับทุกอย่าง สามารถจะผ่านพ้น ในสิ่งที่คุณกำลัง อดทนฝ่าฟันได้ ในทุกรูปแบบนะคะ แล้วไพ่ใบที่4ถัดไปคือ เนี่ย Three of Cups ก็คือ3ถ้วย 3ถ้วยเนี้ยก็คือการเฉลิมฉลองได้หรือ การแสดงความยินดีการได้รับ ภาวะอารมณ์ที่ยินดีไพ่ถ้วยคือความรู้สึกอารมณ์feeling ก็คือเหมือน คุณกำลังจะมีเรื่องที่น่ายินดี ก็อาจจะเป็นจากสิ่งที่คุณผ่านพ้น สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่ถึงวาระที่จะหลุดพ้นจากชีวิตแล้วนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในที่สุดแล้วก็มีเป็นเรื่องที่น่ายินดี เกิดขึ้น คุณจะมีความรู้สึกอารมณ์ของ มีความสุขมากขึ้น ในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ ไพ่ใบที่5 King of Swords ราชาถือดาบ อันนี้เป็นไพ่ที่ทรงพลังมาก บ่งบอกถึง พลังงานที่ มีความเฉียบขาดเฉียบคม มีอำนาจในตัวเอง คือคุณจะมีอำนาจมีสติปัญญา คือฉลาด สติปัญญาแบบอย่างล้ำแล้วก็ คุณจะมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องทุกเรื่องในชีวิตเหมือนกับพลังของ พลังของ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนคุณจะมี power ที่จะมี ความคิดที่เป็นตัวของตัวเองอย่างที่สุด คุณจะมีการตัดสินใจในเรื่องต่างๆแบบชนิดที่ เป็นเหตุเป็นผล และตัดสินใจอย่างมี ด้วยสติปัญญา เฉียบคมของคุณน่ะ คือไม่ว่าเรื่องใดๆที่จะเข้ามาหรือบางเรื่องที่ในบางท่านนะคะ ที่ อาจจะยังลังเลกับบางสิ่งบางอย่างหรือ อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้รู้สึก ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ยัง ไม่รู้จะยังไง คือไพ่ใบนี้ส่งพลังว่าคุณสามารถที่จะเป็นผู้ที่มีพลังในการตัดสินใจนั้น มันจะมีสภาวะบางอย่างให้คุณสามารถตัดสินใจกับ ในทุกๆเรื่องของชีวิตและจัดการได้ดีด้วย นะคะ ก็คือด้วยสติปัญญาของคุณด้วยเหตุผลคุณจะมองอะไรด้วยเหตุผล มองอย่างตรงๆตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่มีการ ไม่มีเรื่องของ อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ทำให้คุณไขว้เขวอะไรยังไง นะคะ คือเป็นไพ่ที่แบบว่า โอเคมาก ไพ่ใบนี้คือ The Devil อันเนี้ย พลังงานไม่ได้ดีแต่ไพ่กำลังคือไพ่ขึ้นมาข้างๆกับ คิงถือดาบคือราชา ถือดาบ นะคะ นั่นหมายความว่า เมื่อไพ่ขึ้นมาประกบกันน่ะ สิ่งเนี้ยกำลังจะบอกว่า เดวิลอะไรในชีวิตของคุณเช่น เป็นอะไรที่เนี่ย เหมือนซาตาน สิ่งที่ไม่ดี คือมันรวมหมด ไม่ว่าจะเป็น โทสะโมหะกิเลสด้านต่างๆนะคะ คือ ถ้ามีอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเกิดจากบุคคลหรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณยังหลุดไม่ได้ คุณจะมีสติปัญญาและ มีการใช้เหตุผลอย่างที่บอกมีพลัง power ในตัวคุณเพื่อที่จะตัดเอาสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ไม่ดีเนี้ยออกไปได้ เพื่อเคลียร์ชีวิตของคุณให้ เปิดรับในสิ่งที่ดีให้มีความชัดเจนให้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยราชาถือดาบคนเนี้ย สามารถที่จะตัดสิ่งไม่ดีคือ The Devil เนี่ยออกไปได้ คือมันจะเป็น Devil มันก็รวมถึงพลังงาน toxic ทุกอย่างที่เป็นพลังงานลบ ในชีวิตคุณในตัวคุณ ในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะสามารถตัดสินใจเพื่อเอาออกไปได้ นะคะ ก็เลยบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอเคคือคุณมีอำนาจในการ คุณจะมีอำนาจในการตัดสิน ใจ ที่จะเอาพลังงานลบสิ่งลบ บุคคลลบๆเนี่ยออกไปจากชีวิตได้ โดยที่แบบว่าเป็นพลังงาน power ในตัวคุณ อะไรที่ผ่านมาบางท่านที่ยังแบบ ยังมีอะไรที่ขุ่นมัวในชีวิตนู่นนี่เนี่ยคือ อันเนี้ยคือสามารถ คุณจะสามารถตัดออกไปได้ หรือแม้กระทั่ง ไม่ใช่คุณตัดก็ได้มันจะถึงเวลาเนี่ย The Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ย สิ่งเนี้ยกำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นสภาวะเดวิลหรือบุคคลคนนั้นเองเนี่ย บางทีเขาก็เดินออกไปจากคุณเลย คือบางทีอ่ะเหมือนคุณตื่นขึ้นมาวันนี้หรือ เวลาไหนเนี่ย หันไปทีคืออ้าว บุคคลที่เป็นเดวิลไปแล้ว คือจะบอกว่าบางครั้งสิ่งเนี้ยถ้าสัญชาตญาณคุณเนี่ยอย่างไพ่ราชาถือดาบเนี่ยเป็นราชาที่มีพลังในตัวและมีสัญชาตญาณด้วย ทุกอย่างจะถูกตัดสินใจโดยสัญชาตญาณชัดเจนในตัว คือบางครั้งอ่ะคนเราจะมีสภาวะที่ เหมือน เราอาจจะอยู่กับสิ่งเนี้ยที่เป็นเดวิลสภาวะนั้นน่ะมาด้วยความ เหมือนติดอยู่มานานน่ะ แล้ว บางครั้ง บางคนเนี่ยอยู่กับคนที่มีสภาวะ Devil มา โดยที่แบบไม่กล้าตัดออก ถ้าถึงเวลาเขาไปปล่อยเขาไปนะคะ คือ เหมือนทุกที่คำพูดที่ว่าทุกคนมีวาระ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลังงานคุณเนี่ยเป็น The Sun ขึ้น The Wheel of Fortune ขึ้นคือถึงเวลาแล้ว พลังงานแห่งชัยชนะ ทุกอย่างแม้กระทั่งพลังงานคุณเนี่ย power คุณขึ้นมาเป็นราชาถือดาบเนี่ย นั่นหมายความว่าพลังงานของคุณขึ้นมาถึง ขึ้นมาสูงอะและถ้าสูงกว่าเขาเนี่ยบุคคลเหล่านี้จะเดินออกไปจากชีวิตคุณเอง หรือสภาวะนั้น ถ้าไม่ใช่บุคคลนะสภาวะนั้นจะจบไปเองคุณจะสามารถจบได้หรือมันจะถึงวาระสิ้นสุด อันนี้คือไม่ต้องไปวอรี่ไม่ต้องไป เหมือน คือไม่ต้องไป หันไปมองคือแบบว่าอ้าว เขาไปไหนแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือแบบอ้าวทำไมอยู่ๆก็หายออกไปจากฉันคือห่างไปหายไป คือมันถึงวาระค่ะ แล้วชีวิตคุณดีขึ้นแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ ไพ่ใบถัดไปเนี่ยคือ ใบที่7 Justice Justice ก็คือ ไพ่แห่งความยุติธรรม คือเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าชีวิตคุณกำลังได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมกำลังเกิดขึ้นเนี่ยตาช่างขึ้น นะคะ คือจะเห็นว่าตรงช่วงตรงกลางเนี่ยเหมือนหัวใจคือช่วงตรงอกเนี่ยก็คือเป็นแสงสว่าง คือไพ่ใบเนี้ย นอกจากความยุติธรรมก็คือความ balance คือคุณจะมีความ balance ในตัวเองแล้วก็ เหมือนมีความสว่างขึ้นในตัวเอง แล้วเป็นภาวะที่คุณจะคิดถึงความเหมือนให้ความยุติธรรมกับตัวเองมากที่สุด สิ่งอะไรที่คุณเจอมาแล้วคุณคิดว่าชีวิตคุณไม่ยุติธรรมเลยที่ต้องเจอแบบเนี้ยนี่คือถึงวาระแล้ว นะคะ Wheel of Fortune แห่งความยุติธรรม จะมีความยุติธรรม เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณกับเรื่องที่มันไม่ได้ยุติธรรมไม่ได้ยุติธรรมกับคุณมาตลอด นะคะคุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าพลังงานนี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งให้คุณ หรือจักรวาลส่งให้คุณแต่เป็นพลังงานที่ดีคือเป็นพลังงานชั้นสูงแน่นอนที่ส่งให้คุณวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น คือ ไม่ว่าคุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองใน power ของราชาถือดาบ นะคะ คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง มันจะถึงวาระแล้ว ที่คุณจะตัดในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมออกไปจากคุณ หรือสิ่งนั้นจะออกจากคุณไปเองด้วยพลังของไพ่ Justice ที่จะให้ความยุติธรรมให้ความสมดุลกับชีวิตคุณ นะคะ ไพ่ใบที่8ใบสุดท้ายนี่คือ Ace of Wands นั่นคือการเริ่มต้นใหม่ เมื่อคุณจบในพลังงาน Devil ในสิ่งที่มันไม่โอเค นี่คือพลังงานที่คุณได้เริ่มใหม่ คุณได้เริ่มใหม่ ในสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ มือที่ถือไม้เท้า ชูขึ้นมามี เป็นใบไม้งอกนั่นคือการเติบโตคุณจะได้เติบโต ใน ชีวิตใหม่ของคุณ คุณจะได้มีแรงบันดาลใจกับชีวิตใหม่ของคุณ นะคะมันคือการเริ่มต้นใหม่ที่งอกงาม สวยงามมากสวยงามมากวันนี้พลังงานแบบขอให้ทุกคนรับนะคะเพราะว่า เหมือน อย่างที่บอกอะคือตอนแรกไม่ได้คิดจะทำคลิปอะแต่คือเปิดไพ่ออกมาแล้วข้างในเหมือน ข้างในผู้อ่านบอกว่า ให้ส่งพลังงานนี้ให้ทุกคน ที่เข้ามาผ่านมารับชมคือขอให้ทุกคนได้รับรวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้รับความสุขนะคะ ได้รับ เนี่ย กงล้อมหาสมบัติ the Sun ความสุขความสว่างสดใสในชีวิตนะคะ แล้วก็ ชัยชนะ เนี่ยชัยชนะเป็นของคุณ นะคะขอให้ได้รับโชคลาภและสิ่งดีๆ เนี่ย ความ abundance ความน่ายินดี โดยเฉพาะ ราชาถือดาบ นี่นะคะ รับพลังงานที่เป็นมงคลนี้นะคะ คุณให้คุณมีพลังงานที่สามารถควบคุมทุกอย่าง ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณสามารถ ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ให้มีความสว่างสดใสด้วยตัวเอง นะคะขอให้ความสุขความสำเร็จ ทุกอย่าง เป็นของคุณชัยชนะเป็นของคุณสิ่งที่ดีงามทั้งหมดเป็นของคุณนะคะรับพลังจากไพ่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมรับพลังงานที่ดีจากพี่ไพ่ สวัสดีค่ะ